นั่นก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองครั้งทีเดียวครับ รายงานการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะครับที่มีการเปิดเผยกันมาก็ได้มีการระบุนะครับว่าณขณะนี้เองความกังวลของตลาดเริ่มมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นแนวโน้มที่เกิดความกังวลนะครับนั่นก็คือแนวทางทางด้านเศรษฐกิจที่มีการเติบโตต่ำกว่าที่คาดการณ์กันไว้นะครับ เราไปดูกันนะครับรายงานของทางเฟดนะครับที่มีการเปิดเผยกันมานะครับก็บอกว่ารายงานการประชุมประจำเดือนมีนาคมนะครับระบุว่าคณะกรรมการสนับสนุนให้มีการปรับลดขนาดงบดุลของเฟดลงนะครับเดือนละ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยจะเริ่มในการประชุมเดือนพฤษภาคมนี้เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ของเฟดนะครับก็เห็นพ้องต้องกันว่าสมควรที่จะปรับลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลลงเดือนละ หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐครับและปรับลดการถือครองตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันการจำนองลงเดือนละ สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์โดยการปรับลดงบดุลนะครับจะดำเนินการเป็นระยะเป็นเวลากว่า สาม เดือนหรือว่าอาจนานกว่านั้นหากสภาวะตลาดเอื้ออำนวยครับ นอกจากการพูดคุยกันในเรื่องงบดุลแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เฟดยังมีการพูดคุยเกี่ยวกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยหลังจากในการประชุมเมื่อวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเฟดได้มีการอนุมัติการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ สาม ปีในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ครับ โดยในการประชุมประจำเดือนนี้นะครับมีกรรมการเฟดอีกหลายคนที่มองว่าความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนยังคงไม่แน่นอนจึงเห็นว่าเป็นเรื่องเหมาะสมที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ในการประชุมครั้งหน้านะครับแต่กรรมการเฟดหลายคนก็มองว่าเป็นเรื่องเหมาะสมที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดห้า จำนวนหนึ่งครั้งหรือว่าสองครั้งในการประชุมรอบถัดไปครับหากแรงกดดันทางด้านเงินเฟ้อเป็นปัจจัยที่ยังคงกดดันและมีการปรับเพิ่มสูงขึ้น ในรายงานประชุมในเฟดยังระบุนะครับว่าขณะที่เฟดตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อกรรมการเฟดก็ได้เห็นพ้องต้องกันครับว่าการปรับลดขนาดงบดุลบัญชีของเฟดจะมีบทบาทสำคัญในการหนุนจุดยืนด้านการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดทางนี้กรรมการเฟดทุกคนนะครับมีความเห็นตรงกันว่าเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นแล้วก็ภาวะตึงตัวในตลาดแรงงานถือเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้เฟดนั้นเห็นสมควรที่จะปรับลดขนาดงบดุลในการประชุมครั้งต่อไปครับซึ่งเป็นการปรับลดการถือครองหลักทรัพย์ในเวลาที่ถือว่าเร็วกว่าการดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับถือเป็นการส่งสัญญาณว่ากระบวนการปรับลดงบดุลจะเริ่มขึ้นในเดือนพฤษภาคมเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมย่อโลกเศรษฐกิจนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์และกดแชร์และคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆจาก TNN ช่อง สิบหก ครับ